สวัสดีครับวันนี้นนท์พามาน้ำตกภูซางจังหวัดพะเยาครับ
ที่นี่น้ำตกภูซางนะคะ เอ่อได้ยินมาว่าที่นี่น้ำตกลงมาจะอุ่น ตอนนี้ Deknont กำลังเข้าไปพิสูจน์ว่าน้ำตกจะอุ่นจริงหรือเปล่า
อ่าตรงตรงไหนอุ่นครับชี้ให้ดูหน่อยครับตรงไหนอุ่น
ตรงตรงน้ำตกตรงนี้
ตรงน้ำตกใช่ไหม
ใช่
ตรงกลางเย็นใช่ไหมครับ
ตรงกลาง หนาวเลย
หนาว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงตรงเริ่มต้นตรงนี้มันเย็น
โอเค
อ่ะใส่รองเท้า อ่ะศึกษาเส้นทาง ไป เราจะขึ้นไปข้างบนใช่ไหมครับ ไป ขึ้นไปดูกัน
เนี่ยมันตรงนี้ แรกดูตรงนี้คือ
ขนลุก ขนลุกเหมือนเป็นเงือก เออ เป็นเยื่อ
ห้ามเข้า เขาไม่ให้เข้าไปด้านในนะ
เข้าไปทางนี้ ถ้ามันตกลงไป
แต่ห้ามเข้าไป
โก้โก้โก้ ห้องที่มีขนาดใหญ่ที่สุด มีลักษณะตัวใหญ่ ลำตัวยาวรี
ไป
เป็นชากรส่วนใหญ่จะอยู่
ไป เออมาเปลี่ยน
ปกคลุม รัง
กำลังมา
เพื่อทำหน้าที่ ป้องกัน
ไปเดินเข้าไป
เยอะมาก
ได้ไหม ต่อทุกคน
เจอต้นไม้ล้มเหรอครับ นั่งถ่ายรูปกันนิดนึง บ๊ายบาย พักเหนื่อย ไป let's go ไปต่อ
แล้วทางขวามีต้นไม้ยักษ์อีกด้วย นี่นี่มีต้นไม้ยักษ์
ต้นเมื่อกี้ต้นอะไรนะที่เขาเรียกเมื่อกี้ต้นอะไรนะ
นี่ใหญ่ไหม ไปดูสิ
ต้น
อ๋อ
ใหญ่เหมือนต้นเมื่อวานไหม
ต้นอะไรนะเมื่อกี้ที่เขาเขียน
อันนั้นคือตัวนู้นนั่นแหละแต่มันเป็นรูปร่างตัวอื่น
ใช่ยวนพึ่ง ยวนพึ่ง
อืม
อุ้ยมีอีกอ่ะเข้าไปดูซิลูก
แล้วไปถ่ายรูปโอ้โหดูรากเริ่มเลย
ไปนนท์เข้าไปดูซิ
ร่างมันเป็นเหมือนกันป้ายหนึ่ง
ใช่
ไปเข้าไปเลย
ป้าย
ไปพี่นามิเข้าไปเลย
ร่างนี้เหมือนแบบไม่เหมือนนิดนึง มันเหมือนมากในป้าย
โมนันนี่เขาเขียนว่าอะไรเนี่ย
อืม
ฮะ
เขาเขียนว่าอะไรเนี่ย
คิดถึงหนู
ระหว่างทางจะมีน้ำเอื่อยๆนะคะ
จับน้ำด้วยนะ
อุ่นไหมครับ
มันอยู่แรงอยู่แรงนะคะ
มันมีป้ายอะไรอ่ะ โอ้ไม้นี้ เนี่ยเถาวัลย์ นี่นนโหนได้นะ มันเหนียว โหนได้อ่ะขึ้นไปขี่ ขึ้นไปขี่สิ มันแกว่งได้นะ
แต่ว่าตุ๊บ มันหักมันเหนียว
ไม่ มันเหนียว มันเป็นไม้ยืดได้
อ่ะนั่งสินั่งสิ
ยืดหยุ่นยืดหยุ่น
เออ
เหมือนสปริงอ่ะ
ไปไปต่อ ไปเลยครับ นั่นเริ่มสนุก
ยืนเหยียบไหม ยืนเหยียบไหม ยืนเหยียบปีนขึ้นไป
มรกต
อ๋อมีน้ำมรกตด้วยเหรอคะ อุ้ย
จ้ะ
อุ่นไหมลูก อุ่น ไหนลองจับดู
อุ่น
แต่ว่าอย่าลงไปเล่นนะ มันต้องมีแร่ธาตุอะไรสักอย่าง
ต้อง ไม่แสบ
เอ้ยอุ่นจะอุ่นจริงๆ อุ่นประมาณสักกี่องศา เฮ้ยมันมีปุดๆด้วยนะ ลองดูดีๆเห็นไหมน่ะ มันมี
แต่ว่าตรงนั้นต้องร้อน
น่ะมันมีฟองน้ำอ่ะ น่ะเห็นไหมน่ะ
เหมือนน้ำพุร้อน
เห็นแล้วนั้น
เฮ้ยเหมือนเป็นน้ำพุร้อนน่ะ อืม
มันลึกมาก
ใช่ มันน่าจะลึกมากเลย
มันไม่เห็นพื้นเลย
อืมความลับจากใต้พิภพนนอ่านสิ
งู พุใต้น้ำเกิดจากน้ำฝนและ น้ำ ผิวดิน
ผิวดิน
ไหล ผิวดิน แต่พุอันนั้นคือนั้นนี่เหรอตรงนี้
ใช่
เห็นอะไรน้ำผุดๆไหม